ห้าศูนย์ห้าครั้งที่ หนึ่งห้าศูนย์ห้าครั้งที่ ห้าศูนย์ห้าครั้งที่
หมายเลขห้าสิบเก้าค่ะ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าครั้งที่ หนึ่งห้าสิบเก้าครั้งที่ สองและห้าสิบเก้าครั้งที่
ดื่มไวตามิลแชมป์แล้ว
สาม เด็กๆอย่าลืมดูบัตรของตัวเองนะเดี๋ยวรอไปรอมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้บัตรเลยนะ อ่าถัดมานะคะ
หมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดอ่ามาแล้วมาแล้ว
ลงมาลงมามาใหม่
หมายเลขสองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
เข้ามาหน่อย
สองร้อยยี่สิบห้า
ดีมากดีมากพอมีโปรตีนแคลเซียมด้วยนะ
สองร้อยยี่สิบห้าเชิญค่ะ
คนทุกเมา เข้มหน่อยอร่อยจังและยังมีโปรตีนแคลเซียม
ครับช่วงนี้ขออนุญาตประกาศนะครับ น้องโอปอกับน้องจี
ลองนะลองนะ
จีตาใช่ไหมครับ
อร่อยทุกวันแข็งแรงใหม่น้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมวิตามินแชมป์รสช็อกเมาเข้มหน่อยอร่อยจัง
น้องโอปอกับน้องจีตาอยู่แถวนี้ไหมครับ อยู่ไหมเอ่ย อ๋ออยู่นี่อยู่ข้างหน้าอ๋อเจอแล้วนะครับ
หมายเลขต่อไปนะคะได้รับกระเป๋าเลยสามร้อยหกสิบหกค่ะ สามร้อยหกสิบหกครั้งที่ หนึ่ง สามร้อยหกสิบหกครั้งที่สองและสามร้อยหกสิบหกครั้งที่ สาม
หมายเลขต่อไปเลยสี่หนึ่งเก้าครับ สี่หนึ่งเก้า
สดใสอร่อยกัน
สี่หนึ่งเก้าอยู่ไหมครับ สี่หนึ่งเก้าครั้งที่ สี่หนึ่งเก้าครั้งที่ โอ้ยสี่หนึ่งเก้าครั้งที่
เสริมแคลเซียมอร่อยทุกวันดีทุก
เก็บไว้ให้พี่แอน
ต่อไปเลยครับ
วัน
หนึ่งศูนย์สี่ค่ะหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ครั้งที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ครั้งที่ สองและหนึ่งศูนย์สี่ครั้งที่ สาม
อ่ะละครับหมายเลขต่อไปเจ็ดหนึ่งสามครับ
อัน
เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสามครับ มาเลยครับมาเลยครับ
อยาก
มาแล้วครับ
มาแล้วหนึ่งสี่เก้าค่ะ
ฉลาดสูงใหญ่ ดื่มไวตามิลแชมป์
หนึ่งสี่เก้าค่ะ
แข็งแรงกว่าใคร
หนึ่งสี่เก้าคนไหนคะ
ไปดื่มแชมป์ ให้โปรตีนเสริมแคลเซียมกระดูกแข็งแรงฟันแข็งแรง
คนไหนคะ
ดื่มเช้าดื่มบ่ายดื่มเย็น
คนไหนคะคุณแม่
น้องอะไรครับ
คนนี้เหรอคะ
ประจำ
หนึ่งสี่เก้าหรือเปล่าลูกอ้าวใช่ค่ะ อ่ะ
อ่าหมายเลขต่อไปนะครับ แปดสองสี่ครับ แปดสองสี่ครับ
ยังมีฉลากหลายๆใบอยู่ในนี้นะคะนะคะโอ้สามเก้าเจ็ดเมื่อไหร่จะได้เดี๋ยวรอดูซิจะได้ไหมนะ หกเก้าสามค่ะหกเก้าสาม
อยู่ไหมครับหกเก้าสาม
หกร้อยเก้าสิบสามค่ะ หกร้อยเก้าสิบสามครั้งที่ หนึ
หนึ่ง
่งหกร้อยเก้าสิบสามครั้งที่ สองและหกร้อยเก้าสิบสามครั้งที่ สามค่ะ
สามครับ
แล้วก็
หยิบแล้วนะพี่เบน สามสี่สามครับ สามสี่สามอยู่ไหมครับ สามสี่สามครับ สามสี่สามครั้งที่ หนึ่ง สามสี่สามครั้งที่สองสามสี่สามครั้งที่
หนึ่งร้อยสิบสองค่ะ หนึ่งร้อยสิบสองค่ะ มาแล้วค่ะได้กระเป๋าใบสุดท้ายเลย
ถึงเวลาดื่มไวตามิแชมป์แล้วค่ะ
นี่ครับ โอเคไปหา อ้าวมีหมอนนะคะนุ่มๆนะคะจากแคร์นะคะคาฟูฝากมาให้เด็กๆด้วยหนึ่งใบค่ะหมายเลขที่ได้หมายเลขสองร้อยแปดสิบสี่ค่ะ
ดีมากดีมาก
สองร้อยมาแล้วค่ะ
แต่มีแชมป์ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด เข้มหน่อยอร่อยจังและยังมีโปรตีนแคลเซียมสูง
ใครรู้จักบรานี่มั่ง
ลองนะลองนะอร่อย
รู้จักบัคบีเจไหม
อร่อยตบตบ ลองนะลองนะอร่อย
มีดินน้ำมันนะคะของ
ใหม่น้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมวิตามิน
ของคาฟูฝากมาให้เหมือนกันนะพี่เบนมีอยู่สี่รางวัลสี่รางวัลนะคะให้เด็กๆเอาไปเล่นนะคะ โอเคหมายเลขห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบดูฉลากของตัวเองนะ
ครับหมายเลขต่อไปเลยนะครับ
หมายเลขค่ะ
หมายเลขหนึ่งสามห้าครับ
ไวกระสับกระ
หนึ่งสามห้าครับ
แข็งแรง
หนึ่งอ่าด้านหลังนะครับด้านหลัง
แปดร้อยสิบสองค่ะ แปดร้อยสิบสองเชิญค่ะ
ถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมอร่อย
อ่าเด็กๆถอยหลังนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ห้ากระดึบเอาเด็กๆถอยหลังห้ากระดึบ
อ้าวหนึ่งสอง ไม่เห็นดึบเลย สาม สี่ ข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยกระดึบเลยอ่ะ ห้า
เลขหนึ่งพันมาแล้วค่ะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าค่ะหนึ่งศูนย์มาเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะคะอ้าวมารางวัลใหญ่ๆนิดนึง
อยากโตอยากสูงใหญ่
ใครอยากได้นาฬิกาไปไว้ที่บ้าน
ต้องรีบวิ่งไป
เดินได้เป็นรูปพี่หมีด้วยเป็นรูป
อ่าอยากได้ยกมือ
อยากเก่งแข็งแรงกว่าใครมัวช้าทำไมรีบไปดื่ม
พี่หมีด้วยเรือนใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย เอาหมายเลขอะไรดีคะ
อ่ะ
ให้โปรตีนเสริมแคลเซียมกระดูกแข็งแรงฟันแข็งแรง
เรียนจับ
มาแล้วมาแล้ว
เย็น
ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด
กันจนเป็นประจำทุกวัน
คือต้นด้วยเลขหกหกร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
เลขที่ออกได้แก่
หกร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ หกร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ หกร้อยหกสิบเจ็ดครั้งที่ หนึ
หนึ่ง่
งหกร้อยหกสิบเจ็ดครั้งที่
สอง
สองนับเร็วเลยหกร้อยหกสิบเจ็ดครั้งที่ สาม
ทำไมดูมีพลังขึ้นมาทันที อ่ะ ขอจับละกันพี่เบน
อืม
อ้าว
อ่ะ
<laughs> อ้าวหมายเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ อ้ามาแล้วพี่เบนมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเชิญเลยค่ะ
มามาก้อนนี้
ดื่มเช้าดื่มบ่ายดื่มเย็น
ให้เป็นเซตอะ
ดื่มกันจนเป็นประจำทุกวัน
นะ พี่เบนมีเซตของขวัญนะมีสมุดดินสออ่าสมุดระบายสีนะคะมีเสื้อด้วยมีกระติกน้ำด้วยให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อืมมีทั้งหมดนะคะ สองร้อยหนึ่งค่ะสองร้อยหนึ่งค่ะสองร้อยเอ็ด สองร้อยเอ็ด มีไหมเอ่ย สองร้อยเอ็ดมีไหมสองร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งสองร้อยเอ็ดครั้งที่สองสองร้อยเอ็ดครั้งที่สาม
ครับหมายเลขต่อไปครับหกหนึ่งหกครับ
ถึงเวลาดื่มไวตามิแชมป์แล้วค่ะ
หกหนึ่งหกอยู่ไหมครับ หกหนึ่งหก หกหนึ่งหกครั้งที่ หกหนึ่งหกครั้งที่ หกหนึ่งหกครั้งที่
สี่ศูนย์สี่ค่ะ
มาลงมามาใหม่
สี่ศูนย์สี่ค่ะ
ไวตามินเข้มทักมา ชอบมาชอบมาเข้มหน่อยอร่อยรสชาติทักมาดีมากดีมาก
สี่ศูนย์สี่ครั้งที่
แคลเซียมด้วย
หนึ่งสี่ศูนย์สี่ครั้งที่สองและสี่ศูนย์สี่ครั้งที่
เข้มหน่อยอร่อยจังและยังมีโปรตีนแคลเซียมสูง
สาม
ระวังสี่
ลองนะลองนะ
ระวัง
อร่อยเติบโตแข็งแรงลองนะลองนะ
ระวังซะแล้วหมายเลขสี่สองสี่ครับ
น้ำนมถั่วเหลืองเสริมแคลเซียมไวตามิน
สี่สองสี่ครับ
รสมอเข้มหน่อยอร่อยจัง
สี่สองสี่ครั้งที่ สี่สองสี่ครั้งที่ และสี่สองสี่ครั้งที่
หมายเลขหนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะหนึ่งร้อยสิบเา หนึ่งร้อยสิบเก้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเก้าครั้งที่สองและหนึ่งร้อยสิบเก้าครั้งที่สามเรามีชุดนี้อยู่สามชุดเองนะเด็กๆนะ สามชุดนะคะแล้วเดี๋ยวมีกระเป๋า TK อีกนะคะ
อ่ะหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งครับ มาเลยครับหนึ่งสองหนึ่ง
มาแล้วค่ะ ห้าร้อยสี่ค่ะ ห้าร้อยสี่ค่ะห้าร้อยสี่ครั้งที่ หนึ่งห้าร้อยสี่ครั้งที่ สองห้าร้อยสี่ครั้งที่ สาม